ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer เอ๊ะ มันต้องมีเสียงสินะครับ ก็ถ้าใครติดตามผมใน Facebook นะครับ ช่วงนี้ หายไป 2 วันนะฮะตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> นะฮะโดนแบนครับผม <laughs> นะฮะไม่มีอะไรมากครับผม นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าผมโดนแบนด้วยสาเหตุประการใดนะฮะเขาบอกผมไปแชร์อะไรผิดปกติ ซึ่งวันนั้นผมไม่ได้แชร์แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือมือถืออยู่ในกระเป๋ามันอาจจะไปกดแชร์อัตโนมัติหรืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจ ก็เลยโดนแบนไปนะฮะ ไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่นะแบนไป2วันนะฮะห้ามโพสต์ห้ามอะไรในเพจใน ข้อความส่วนตัว นะครับผมก็ วันนี้นะฮะกิจกรรมเริ่มแล้วนะฮะนี่ก็เริ่มมาได้ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ 10:55 ครับตอนอัดคลิป นะฮะเพิ่งกลับมาจากปั่นจักรยานนะฮะ ฟักไข่ <laughs> นะฮะล้างไข่เก่าก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มไข่ใหม่ นะครับ กิจกรรมรายละเอียดกิจกรรมผมแชร์ไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับส่วน คนที่เป็นสมาชิกก็ได้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มันจะมี quest พิเศษมานะฮะเป็น Special Research นะฮะ and Instinctive Hero นะครับ ก็ quest นี้ไม่มีหมดเวลานะฮะแต่ว่าถ้ารีบทำก็ดีนะครับเพราะมันเป็น quest แห่งการฟักไข่ นะครับ quest มันจะมีทั้งหมด4 step นะครับแล้วทำเสร็จก็จะได้อิเลคีตนะครับที่มีนี่ฮะปลอกแขนเท่ๆแบบนี้นี่ นะฮะ นี่มิโกะกราฟิกเขาทำมาดีนะ นะฮะ ก็ถ้าใครนะฮะดูคลิปอย่าลืมนะฮะช่วงนี้ผมโพสต์อะไรไม่ได้นะฮะเอาไปแชร์ในกลุ่มในอะไรให้หน่อยก็ดีนะฮะคนดูน้อยมากเลย <laughs> นะฮะถ้าใครช่วยแชร์สาธุนะครับก็ให้ได้อิเลคิด IV 100นะฮะ <laughs> ใช้นี่ด้วยเอา นะฮะถ้าใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny นะครับสาธุ <laughs> นะฮะเอามาดู step ที่1กันครับว่า quest มีอะไรบ้างนะครับ step ที่1เขาบอกให้โยนบอลเข้า night 10 ครั้งอันนี้ไม่น่ายากนะครับก็คือโยนบอลจับโปเกมอนให้เข้า night หรือว่า โยนเข้าดีเนี่ยนะฮะ10 ครั้งก็จะได้เบอร์รี่นะฮะสีชมพูเนี่ย5อันนะครับแล้วก็จับโปเกมอน20ตัว นะฮะ อันที่2คือจับโปเกมอน20ตัวจะได้บอลแดง5ลูกนะครับผมแล้วก็หมุนเสาจับโปเกมอนหมุนเสาหรือยิมนะฮะนี่เขาบอกหมุนเสาหรือยิม10เสา10ยิมนะครับจะเสา10อัน หรือยิม10อันก็ปะปนกันไปก็แล้วแต่นะฮะก็คือไปหมุนนั่นแหละนะฮะ คือหลอกให้เราได้ไข่นะฮะแล้วก็จะได้ไข่ <laughs> นะฮะได้เจ้าไข่เน่านะครับ ตัวนี้ถ้า IV 100นะฮะจะอยู่ที่503นะฮะถ้าทำ quest เสร็จ นะครับ quest ไม่ยากเนาะนะฮะ แล้วก็จะได้ที่ฟักไก่1อันนะครับ XP 500นะฮะ XP 500นะครับ แล้วก็ step ที่2ครับนะ step ที่2นี่คือเขาจะให้เราฟักไข่1ฟอง นะฮะ แล้วก็จะได้น้ำหอม1อันนะครับแล้วก็ใช้นะฮะเขาบอกให้ใช้เบอร์รี่นะราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ก็ไอ สีชมพูอ่ะนะครับเบอร์รี่สีชมพูอ่ะราสเบอร์รี่นะครับ15ลูกในการช่วยจับโปเกมอนนะฮะจะได้บอลน้ำเงิน5ลูกนะครับ แล้วก็หมุนเสาหมุนยิมนะครับก็จะได้เจ้าทุเรียนนะฮะโพโรซีนะครับ IV 100อยู่ที่403นะครับผม ถ้าใครสงสัยว่าเขารู้กันได้ยังไงนะครับเพราะว่า โปเกมอนที่ถูกจับจาก quest นะครับโปเกมอนที่ถูกจับจาก quest นะครับมันจะอยู่ในเลเวล15แล้วในโปเกมอน1เลเวลเนี่ยจะมี IV 100แค่ค่าเดียวนะครับค่าเดียว นะฮะ403นะฮะแต่บางทีตัวเลขเหมือนกันไม่ร้อยก็มี นะครับ <laughs> มันอยู่คนละเวลอะไรเงี้ยนะหรือ IV แบบมันพอดีเป๊ะอะไรเงี้ยนะฮะก็ได้403เหมือนกันก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะได้ candy ของลัคกี้นะครับ20 เม็ด XP 2,000 นะครับผม แล้วก็มาดู step ที่3นะฮะจับโปเกมอน30ตัวครับผม จะได้บอลน้ำเงินนะฮะบอลน้ำเงินนี่10ลูกนะฮะแล้วก็ได้ candy จากการเดินนะนี่ได้ candy นะ ได้ candy จากการเดินท่องเที่ยวกับ buddy นะครับ5เม็ด ก็อันนี้ไม่น่ายากนะฮะก็เดินไปกับ buddy นะครับ ทางที่ดีคุณก็หา buddy ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ buddy ที่มันเดินแค่กิโลเดียวนะครับก็เปลี่ยน buddy ได้นะ เอา buddy พวกนกหนูหนอนนะฮะก็สามารถเปลี่ยน buddy เป็นพวกนกหนูหนอนได้นะฮะเอามาเดินมันจะง่ายขึ้นนะครับเอามาเดินมันก็จะง่ายขึ้นก็ swap buddy นะครับ แล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีผมเอาพีเจียดนะครับ อะไรพวกเนี้ย นะ ที่มันเดินง่ายๆนะครับที่เราอาจจะได้ candy หรือตัวที่เราอยากจะได้ candy เดินง่ายๆแล้วก็อยากจะเป็น best buddy อยู่ก็เอามาเดินซะ นะฮะเนี่ยมันจะเดินอย่างนกมันจะเดินกิโลเดียวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ฟักไข่ 3 ใบจะได้ lucky นะครับ Max CP หรือว่า IV 100 อยู่ที่ 537 นะครับ reward ก็คือนะฮะจะได้เอลิคิสนะครับที่มีปลอกแขนของสปาร์คนะครับ ตัวนี้ IV 100 อยู่ที่ 517 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพัฒนาร่างและปลอกแขนยังอยู่หรือเปล่านะ ผมก็ไม่ชัวร์นะฮะ reward ใหญ่นะฮะ จะได้ XP อีก 2,500 นะครับ แล้ว step ที่ 4 ก็ไม่ยากละครับ claim reward นะ3อันก็จะได้สับปะรดนะครับ ได้ บอลน้ำเงินนะฮะกับบอลดำอย่างละ 10 ลูก แล้วก็ได้ Stardust 2,500 XP อีก 2,500 นะฮะอันนี้ไม่ยากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องฟักไข่กับหมุนเสา นะครับ หมุนเสาเนี่ยหมุนซ้ำได้นะ หมุนซ้ำได้นะครับ หมุนซ้ำได้ไม่ต้องห่วงหมุนซ้ำได้นะฮะ ทีนี้มาดู quest จากการ หมุนเสากันบ้างนะครับ เวลาเราไปหมุนเสาในแต่ละวันแต่ละเสาเขาจะให้ quest มาใช่ไหมครับ มาดูนะฮะว่าแต่ละ quest เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ quest แรกนะครับฟักไข่1ฟองนะฮะจะได้อิเล็กตาบัตนะฮะแมกมาแล้วก็แมนไทนะครับ ฟักไข่2ฟองนะฮะจะได้ ชิมชูนะครับ แล้วก็ชันซีนะครับ ฟักไข่3ฟองนะฮะจะได้สโนแลกนะครับแล้วก็แมกนิตอนนะครับก็ตัวที่ น่าเอาก็น่าเอาน่าเก็บก็คือมีแมนไทนะครับชันซีสโนแลกแล้วก็แมกนิตอนนะครับ ก็อิเล็กตาบัตนี่ก็เก็บได้ครับ ถ้าเราทำ quest นะฮะจับได้อิเล็กตาบัตก็ IV 100จำง่ายฮะ 1,000 ครับ แมกมา1,026ครับ แมนไทก็903ครับ ชิมชูก็968นะครับชันซีก็537นะฮะสนอแลกนะฮะตัวนี้ไปเฝ้าเสาเฝ้ายิมคู่กับชันซีได้นะฮะ1382ครับ แล้วก็แมกนิตอนครับอันนี้ไปตีบอสตียิมนะ PVP ก็พอได้นะฮะนี้ IV 100 16 1065นะครับข้อมูลทั้งหมดนะฮะกราฟิกตรงนี้ นะครับ กราฟิกตรงนี้เป็นของมิโกกราฟิกนะครับสามารถไป อะไรอะ ไปติดตามเขาได้ที่ Facebook นะฮะ search มิโกนะฮะ MIKO นะฮะกราฟิกนะฮะก็จะเจอนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะช่วยแชร์หน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมโดนแบนไม่สามารถเอาไปแชร์ใน Facebook ได้นะครับก็ช่วยเอาไปแชร์ให้กันหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ